คืนนี้ ใต้ป้ายรถเมล์เก่าแห่งหนึ่ง มีเด็กชายกอดน้องแน่นท่ามกลางฝนที่ตกไม่หยุด แต่สิ่งที่เขากำลังกอด อาจไม่ใช่น้องสาวอย่างที่ทุกคนคิด เสียงฝีเท้าในความมืดคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที และเมื่อไฟถนนดับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาลใครคือเงาที่กลับมาหาเขา และเหตุผลเดียวที่พ่อหนีจากบ้านคืออะไร เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่บนม้านั่งเย็นเฉียบของป้ายรถเมล์เสียงลมพัดผ่านทำให้ป้ายเหล็กสั่นครางเบาๆ เขากอดน้องสาวไว้แน่นในอ้อมแขน ร่างของน้องตัวสั่นเพราะความหนาว กลิ่นฝนชื้นยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะเหมือนจะดับได้ทุกเมื่อ เงาของเด็กทั้งสองทอดยาวบนพื้นซีเมนต์เปียก ข้างทางมีเสียงรถวิ่งผ่านทิ้งเพียงละอองน้ำกระเซ็น ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครถามว่าเด็กสองคนนี้มาทำอะไรที่นี่ เด็กชายก้มมองถุงพลาสติกข้างตัว ข้างในมีเสื้อผ้าบางตัวกับขนมปังแห้งครึ่งก้อน เสียงท้องร้องของน้องทำให้หัวใจเขาบีบแน่น เขายื่นขนมปังให้พร้อมรอยยิ้มที่ฝืนเต็มแรง พี่อยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหน เขากระซิบเบาๆ แต่น้ำเสียงนั้นสั่นจนแทบขาดหาย ภาพสุดท้ายที่เขาจำได้คือใบหน้าพ่อในค่ำคืนนั้น พ่อยืนอยู่หน้าบ้านมือถือกระเป๋า สายตาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า พ่อจากไป เพราะไม่มีเงินเลี้ยงเราอีกต่อไป คำพูดนั้นยังวนอยู่ในหัวเหมือนเสียงสะท้อนในห้องว่าง เด็กชายหลับตาพยายามไม่ร้องไห้ เขารู้เพียงอย่างเดียว ต้องปกป้องน้องให้ได้ ลมหนาวพัดแรงขึ้น เสียงเห่าหอนของสุนัขดังจากตรอกมืดข้างหลัง น้องขยับกอดเขาแน่นกว่าเดิม ไฟถนนกระพริบอีกครั้งแล้วดับสนิท ในความมืดเด็กชายได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงฝีเท้า ช้าๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือที่กอดน้องเริ่มสั่น และในเงามืดนั้น มีเงาร่างหนึ่งหยุดยืนอยู่ตรงหน้า เงานั้นยืนอยู่เงียบๆ ไม่มีเสียงพูด มีเพียงลมหายใจหนักและช้า เด็กชายพยายามเพ่งมองผ่านความมืด ดวงตาเริ่มปรับกับแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ ร่างนั้นดูสูงใหญ่เสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง มือทั้งสองข้างห้อยข้างลำตัวแต่แข็งทื่อ เงาของมันทอดยาวมาถึงปลายเท้าของเด็กชาย เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงหัวใจดังกลบเสียงลม น้องสาวเริ่มสะอื้นเบาๆในอ้อมแขน เด็กชายรีบลูบผมน้องปลอบให้อยู่เงียบๆ ใครครับ เสียงของเขาแทบไม่หลุดออกจากลำคอ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้นชื้นๆ ทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่งร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าป้ายรถเมล์ไฟถนนติดขึ้นชั่วขณะแสงสีเหลือง อ่อนส่องให้เห็นใบหน้า เด็กชายเบิกตากว้าง มันคือพ่อของเขา แต่ใบหน้านั้นซีดขาวเหมือนคนไม่มีเลือด ดวงตาไร้แววเหมือนกระจกที่สะท้อนเพียงความว่างเปล่า เสื้อผ้าที่สวมอยู่คือชุดเดิม ชุดที่พ่อใส่ในวันที่จากไป มีรอยดินติดอยู่เต็มแขนและขา กลิ่นเหม็นอับของดินเปียก และสนิมลอยมากับลม พ่อพ่อเหรอครับ เด็กชายถามเสียงสั่น พ่อยกมือขึ้นช้าชาชี้ไปที่ถุงพลาสติกข้างตัว ขนมปังครึ่งก้อนกลิ้งออกมา น้องสาวมองอย่างไม่เข้าใจ แต่เด็กชายรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงผิดปกติ เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่าน เมื่อไฟหน้ารถส่องมาถึงป้ายรถเมล์ร่างของพ่อ หายไป เหลือเพียงคราบน้ำโคลนบนพื้นตรงที่เขายืน เด็กชายหายใจถี่ มือยังคงกอดน้องแน่นจนปลายนิ้วชา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ไร้แสงดาว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในหัวมีเพียงภาพพ่อยืน อยู่ตรงหน้าด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดแรกกระทบพื้นเหมือนเสียงกระซิบ ลมเย็นพัดแรงจนป้ายรถเมล์สั่น น้องสาวเริ่มไอเด็กชายรีบถอดเสื้อคลุมห่มให้ เขามองไปทางที่ร่างนั้นเคยยืน แล้วเห็นบางอย่างบนพื้น เป็นกระเป๋าใบเล็กเก่าที่พ่อเคยใช้ โดนซิปมีเศษโคลนแห้งติดอยู่ เขาเอื้อมมือไปเปิด ข้างในมีรูปถ่ายครอบครัว รูปที่ถ่ายในวันที่แม่ยังอยู่ ด้านหลังรูปมีตัวหนังสือเลือนรางเขียนด้วยลายมือของพ่อ ขอโทษ แต่พ่อไม่อยากให้ลูกเห็นพ่อในสภาพนั้น มือของเด็กชายสั่นจนแทบถือรูปไม่อยู่ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงลมหอบผ่านเหมือนใครบางคนกำลังถอนหายใจใกล้หู น้องสาวเงียบลง หลับในอ้อมแขนอย่างเหนื่อยล้า เด็กชายก้มมองเธอแล้วยกตาขึ้นอีกครั้ง ตรงปลายถนน เขาเห็นร่างเงาเดินห่างออกไป เงานั้นไม่หันกลับมา แต่ทิ้งรอยเท้าเปียกไว้เป็นทางยาวจนสุดสายตา เด็กชายมองตามรอยเท้านั้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงฝนตกหนักขึ้นราวกับจะกลบทุกเสียงในโลก เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ อุ้มน้องไว้แนบอกแล้วก้าวไปตามรอยเท้าเปียกที่ทอดยาว เท้าเล็กๆของเขาจมลงในน้ำขังทุกครั้งที่ก้าว แต่เขาไม่หยุด เพราะบางอย่างในใจบอกให้เดินต่อ รอยเท้านำไปยังถนนแคบๆหลังป้ายรถเมล์แสงจากไฟถนนไม่อาจส่องถึง มีเพียงแสงฟ้าแลบที่สว่างวาบเป็นระยะ เผยให้เห็นกำแพงปูนเก่าๆ เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ เสียงน้ำหยดดังจากรางหลังคา กลิ่นดินผสมกลิ่นสนิมคละคลุ้งในอากาศ เขาก้าวต่อไปมือกอดน้องแน่น รอยเท้าเปียกเริ่มจางลงเรื่อยๆ แต่เมื่อแสงฟ้าแลบอีกครั้งเขาเห็นมันชัดเจน จุดสิ้นสุดของรอยเท้าอยู่หน้าประตูเหล็กเก่าบานหนึ่ง ประตูนั้นเป็นสีแดงหม่น มีคราบสนิมไหลลงมาเหมือนรอยเลือดแห้ง ป้ายไม้เหนือประตูเขียน ด้วยตัวอักษรเก่าเลือน อ่านได้เพียงคำว่าบ้านพักเก่า เด็กชายยืนอยู่ตรงนั้นใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาไม่รู้ว่าทำไมพ่อถึงนำทางเขามาที่นี่ เสียงฝนกระทบหลังคาเหล็กดังระรัว ทุกอย่างรอบตัวดูเงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงน้องก็ไม่มี เขาก้มมองน้องสาวยังคงหลับอยู่ในอ้อมแขน ริมฝีปากซีดเธอหายใจแผ่วเบา อีกนิดเดียวน้อง พี่จะหาที่หลบฝนให้ เขากระซิบเบาๆแล้วเอื้อมมือไปแตะประตู โลหะเย็นเฉียบจนเจ็บปลายนิ้ว เมื่อผลักเบาๆประตูก็เปิดออกพร้อมเสียงดังเอียด ข้างในมืดสนิทมีเพียงกลิ่นอับและฝุ่นหนา แต่เด็กชายไม่มีทางเลือก เขาอุ้มน้องเข้าไปและปิดประตูตามหลัง ภายในเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เขาหยุดยืนอยู่ตรงกลางห้อง ผนังรอบๆมีรอยแตกและคราบดำ ตรงมุมมีโต๊ะไม้หักพังกับเก้าอี้คว่ำอยู่ เขาวางน้องลงบนพื้นไม้แห้งแล้วมองไปรอบๆ สายฟ้าแลบอีกครั้งแสงสว่างลอดช่องหน้าต่างแตกเข้ามา เผยให้เห็นภาพบางอย่างบนผนัง รูปถ่ายเก่าใบหนึ่งติดอยู่เหนือโต๊ะ เด็กชายเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว รูปนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นแต่เมื่อเขาเช็ดออก ใบหน้าที่อยู่ในรูป คือพ่อของเขา แต่ไม่ใช่พ่อที่เขารู้จัก ในรูปพ่อยืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง และเด็กชายอีกคน เด็กในรูปมีใบหน้าคล้ายเขาอย่างประหลาด ข้างล่างของรูปมีลายมือเขียนว่า ครอบครัวเดิมของฉัน มือของเขาชาไปหมด สมองเหมือนหยุดคิด ครอบครัว เดิม คำนี้สะท้อนในหัวเหมือนเสียงก้องในห้องว่าง เขาหันกลับไปมองน้องสาว แล้วหันมาที่รูปอีกครั้ง แสงฟ้าแลบอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเพิ่มขึ้นในรูป ใบหน้าของผู้หญิงในรูปเปลี่ยนไป เธอหันมามองตรงที่เขายืน รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่ไม่ใช่มนุษย์ มุมปากแหวกกว้างจนน่ากลัว ดวงตาในรูปเคลื่อนไหวช้าๆแล้ว จ้องมาที่เขา เด็กชายถอยหลังชนโต๊ะ เสียงไม้ลั่นดังสะเทือนทั่วห้อง รูปถ่ายหล่นลงพื้น แต่ในวินาทีนั้น มีเสียงประตูปิดดังสนั่น ไฟฟ้าแลบอีกครั้ง และเด็กชายเห็นร่างของพ่อ ยืนอยู่ตรงประตูเหล็กที่ปิดสนิท ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้า ดวงตาขาวโพลนมองตรงมาที่เขา ลูก ทำไมถึงตามมาที่นี่ เสียงนั้นดังลอดออกมาช้าๆ แหบพร่าเหมือนลมพัดผ่านกระดูก เสียงของพ่อไม่เหมือนเสียงที่เด็กชายจำได้ มันเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและเศร้า เหมือนเสียงจากที่ไกลเกินเอื้อม เด็กชายยืนนิ่ง มือกอดน้องแน่นจนรู้สึกถึงชีพจรของเธอ ริมฝีปากสั่น พ่อ ทำไมพ่อถึงอยู่ที่นี่ พ่อไม่ตายใช่ไหม ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในห้องว่าง ทุกครั้งที่เท้าสัมผัสพื้น มีคราบน้ำโคลนเกิดขึ้นเป็นรอยยาว แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นใบหน้าของพ่อชัดเจน ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนัง ริมฝีปากเขียวคล้ำเหมือนคนจมน้ำ กลิ่นดินชื้นลอยแรงขึ้นทุกขณะ พ่อกลับมาเพราะได้ยินเสียงลูก เสียงนั้นสั่นและต่ำ แต่ลูกไม่ควรอยู่ที่นี่ ดวงตาขาวของพ่อกระพริบช้าๆ เหมือนจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เด็กชายถอยหลังจนชนกำแพง พ่อ ผมแค่จะหาที่หลบฝน น้องหนาวมาก เขาพูดเสียงเบาแต่แฝงความกลัวสุดขีด พ่อหยุดนิ่ง แล้วก้มลงมองเด็กหญิงที่หลับอยู่บนพื้นไม้ เธอ ยังอยู่กับลูกเหรอ เสียงของพ่อแผ่วลงจนแทบกลืนกับเสียงฝน เด็กชายขมวดคิ้ว พ่อหมายความว่าอะไรครับ เธอเป็นน้องผม พ่อยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่เด็กหญิง ลูกจำได้ไหม วันที่แม่จากไป หัวใจเด็กชายหยุดเต้นไปชั่วขณะ ภาพในความทรงจำแวบขึ้น วันที่ฝนตกหนัก แม่หายไปในแม่น้ำหลังพยายามช่วยใครบางคน หลังจากนั้นพ่อเปลี่ยนไป และเขาก็มีน้องสาวเกิดขึ้นโดยไม่มีใครพูดถึงแม่อีกเลย เด็กชายส่ายหน้า ไม่นะ น้องผมอยู่กับผมมาตลอด พ่อค่อยๆก้าวเข้ามาอีก เสียงน้ำหยดจากปลายผมของพ่อดังแฉะแฉะลูก เธอไม่ใช่น้องของลูก เธอคือสิ่งที่มากับฝนคืนนั้น สิ่งที่พ่อพยายามจะหนี เด็กชายกอดน้องแน่น ไม่จริง พ่อโกหก เขาร้องออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ แต่น้องในอ้อมแขนเริ่มขยับ ช้าๆ และเย็นเฉียบจนไม่เหมือนร่างของคนเป็น เด็กชายค่อยๆก้มมอง น้องสาวที่เคยหลับตาอยู่ ตอนนี้ลืมตาขึ้น ดวงตานั้นไม่เหมือนเดิม ขาวโพลนไม่มีรูม่านตา พี่ เสียงของเธอเบาเหมือนลมกระซิบ แต่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนหลายชั้น พี่ หนาวไหม เด็กชายผงะถอย ร่างเล็กในอ้อมแขนค่อยๆลุกขึ้น ผมของเธอเปียกชื้นยาวจนแตะพื้น หยดน้ำสีดำไหลจากปลายนิ้ว เหมือนเลือดที่เจือด้วยโคลน พ่อยกมือขึ้นตะโกน อย่าเข้าใกล้เขา เสียงของพ่อดังก้องทั่วห้อง แต่เด็กหญิงหันไปมองพ่อช้าๆ รอยยิ้มกว้างค่อยๆปรากฏบนใบหน้า พ่อทิ้งเรา พ่อหนีไป แล้วตอนนี้ พ่อจะหนีอีกเหรอ ไฟฟ้าแลบสว่างทั่วห้อง ทันใดนั้นพ่อทรุดลง ร่างสั่นเหมือนถูกบางอย่างบีบรัด เด็กชายยืนนิ่งมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างสับสน เสียงหวีดต่ำๆดังออกมาจากปากของน้องสาว และไฟทั้งหมดก็ดับสนิท ในความมืดมีเพียงเสียงลมหายใจของเด็กชาย เสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด และเสียงกระซิบจากข้างหู อย่าทิ้งฉัน เหมือนพ่อ เขาหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แค่เงาดำที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นบนผนัง รูปถ่ายที่ตกอยู่บนพื้นค่อยๆลุกขึ้นเอง หมุนกลับไปติดบนผนังอีกครั้ง และตอนนี้ ในรูปถ่ายนั้น มีเด็กชายยืนอยู่ข้างน้องสาว ในบ้านหลังเดียวกัน ใต้ลายมือใหม่ที่เพิ่งปรากฏขึ้นว่า ครอบครัว ที่กลับมาพร้อมกันอีกครั้ง เด็กชายยืนนิ่ง ขาทั้งสองข้างชาไปหมด เขามองรูปถ่ายบนผนัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ภาพในรูปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่รูปนิ่งธรรมดา แต่มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ร่างของเขาและน้องในรูป ค่อยๆหันหน้ามามองออกมานอกกรอบ เสียงกระจกแตกเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง รอยร้าวเริ่มลามจากขอบรูป แสงสลัวจากฟ้าแลบส่องลอดเข้ามา สะท้อนเงาของทั้งสองคนในรูป ดวงตาทั้งคู่เป็นสีดำสนิท เด็กชายถอยหลังชนกำแพง ไม่นะ มันไม่จริง เขาพูดเสียงสั่น แต่น้องสาวยิ้ม ริมฝีปากของเธอค่อยๆแบะออก เหมือนรอยแผลที่ถูกฉีกด้วยมือเปล่า ที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม เสียงนั้นหวานแต่แฝงความหนาวเย็น ทุกคำที่ออกจากปากเธอทำให้ไฟในห้องสั่นวูบเหมือนจะดับ เด็กชายมองไปที่พ่อ พ่อนั่งคุกเข่าอยู่กลางพื้น สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจ พ่อขอโทษ พ่อพยายามฝังเธอไว้แล้ว เขาพูดเสียงสั่น แต่เธอกลับมา เพราะลูก เด็กชายไม่เข้าใจ ฟังอะไร ทำไมพ่อพูดแบบนั้น เขาเริ่มร้องไห้ ผมไม่รู้ ผมแค่อยากให้น้องมีที่นอนไม่หนาว พ่อเงยหน้าขึ้น ลูกช่วยเธอ เธอเลยผูกพันกับลูก แต่เธอไม่ใช่คนอีกแล้ว ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาจากช่องหน้าต่าง ประตูเหล็กเปิดออกเองด้วยเสียงดังสนั่น แสงฟ้าแลบส่องเข้าเต็มห้อง เงาของน้องสาวขยายใหญ่บนผนัง ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเงาสีดำรูปหญิงสาวผมยาว เธอเงยหน้าขึ้น ใบหน้าไม่ใช่ของเด็กอีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าของแม่ แม่ที่จมหายไปในแม่น้ำคืนนั้น เด็กชายอ้าปาก เสียงร้องขาดหายอยู่ในลำคอ แม่ หรือสิ่งที่เคยเป็นแม่ ค่อยๆเดินมาหาเขา ฝ่าเท้าเปล่าของเธอทิ้งรอยโคลนเปียกไว้ทุกย่างก้าว ลูก เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน แต่มันแฝงด้วยเสียงอีกเสียงหนึ่งซ้อนอยู่ในนั้น เสียงแหบแห้งของผู้หญิงที่อยู่ระหว่างความเป็นและความตาย แม่เจ็บมาก ตอนที่พ่อหนี แม่พยายามกลับมา เพื่อกอดลูกอีกครั้ง เธอเอื้อมมือมาหาเขา มือซีดขาวนิ้วเรียวยาวเย็นจนเห็นไอ พ่อรีบลุกขึ้น อย่าแตะต้องเขา เขาหยิบไม้หักจากโต๊ะแล้ววิ่งเข้าหาเธอ แต่ทันทีที่ปลายไม้กระทบร่างของหญิงคนนั้น ไม้กลับผ่านทะลุไปเหมือนแทงอากาศ เธอหันมาช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เจ้าทิ้งฉันไว้ในน้ำ แต่ลูก ลูกไม่ทิ้งฉัน มือของเธอคว้าคอพ่อไว้แน่น เสียงกระดูกดังกรอบแกรบ เด็กชายกรีดร้อง พ่อ แต่พ่อพูดไม่ออก ร่างของเขาถูกยกขึ้นจากพื้น ใบหน้าเริ่มซีดเขาสบตาลูกชายครั้งสุดท้าย แล้วกระซิบด้วยเสียงแทบไม่ออก หนีไป ร่างพ่อถูกเหวี่ยงกระแทกกับผนัง เลือดกระเซ็นติดพื้นไม้ เด็กชายตัวสั่นเขากอดน้องแน่น แต่น้องหรือสิ่งที่เคยเป็นน้อง หันหน้ามาหาเขาอย่างช้าๆ พี่ อย่าไป เสียงของเธอเหมือนลมหายใจของใครหลายคนซ้อนกัน เธอก้าวเข้ามามือเย็นจับแขนเขาไว้ ความเย็นแล่นเข้ามาถึงกระดูก เขาพยายามดิ้น แต่แรงของเธอมหาศาล รอบตัวเริ่มมืด ไฟถนนนอกบ้านดับ เสียงฝนเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง แล้วเธอก็กระซิบใกล้หูเขา อยู่กับฉันสิ แม่จะไม่ปล่อยลูกไปอีกแล้ว ทันใดนั้น ผนังห้องเริ่มมีรอยร้าว น้ำสีดำไหลซึมออกมาจากพื้น กลิ่นดินและกลิ่นเน่าแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงเหมือนคลื่นซัดดังจากใต้พื้น เด็กชายพยายามอุ้มน้องออกไป แต่เท้าจมลงในโคลนที่เริ่มกลืนพื้นไม้ เขามองไปรอบๆหาทางหนี ทุกบานหน้าต่างปิดแน่นเอง และรูปถ่ายบนผนัง ค่อยๆลุกไหม้ด้วยไฟสีฟ้า ในเปลวไฟนั้น ใบหน้าของพ่อแม่และน้อง ยิ้มพร้อมกัน ยิ้มที่ไม่มีความสุข ยิ้มที่เหมือนกำลังเชื้อเชิญเขาให้เข้ามาอยู่ด้วย เขาตะโกนเสียงสุดท้าย แต่เสียงนั้นถูกกลืนไปกับเสียงฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน และเมื่อฟ้าแลบครั้งสุดท้ายส่องลงมา ป้ายรถเมล์ด้านนอกว่างเปล่า มีเพียงถุงพลาสติกเปียกน้ำตกอยู่บนม้านั่ง ข้างในมีขนมปังครึ่งก้อน และรูปถ่ายครอบครัว รูปที่มีสี่คนยืนอยู่ด้วยกัน ใต้ลายมือเดียวกันที่เพิ่งถูกเขียนไว้ว่า เรากลับมาพร้อมกันแล้ว รุ่งเช้าหลังฝนหยุดตก แสงแดดอ่อนส่องผ่านหมอกบางที่ลอยเหนือถนนสายเก่า ป้ายรถเมล์เงียบสงัด มีเพียงเสียงนกร้องและกลิ่นดินหลังฝน ชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาเป็นคนขับรถเมล์รอบเช้า หยุดมองม้านั่งไม้ที่มีรอยน้ำเปียกอยู่เต็มไปหมด และถุงพลาสติกเก่าที่วางอยู่ตรงมุม เขาก้มลงหยิบมันขึ้นมา ข้างในมีขนมปังแห้งครึ่งก้อน กับรูปถ่ายใบเก่าที่เปียกจนมุมขาด ชายชราเช็ดเบาๆแล้วชะงัก รูปนั้นมีพ่อแม่เด็กชายและเด็กหญิง ยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูคุ้นตา ใต้ภาพมีข้อความลายมือสั่นๆ เรากลับมาพร้อมกันแล้ว สายลมเย็นพัดผ่าน ป้ายเหล็กสั่นไหวเบาๆเหมือนมีใครแตะต้อง ชายชรามองไปรอบๆ รู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องจากที่ไกล เขาวางรูปกลับไว้ที่เดิม ยกมือไหว้เบาๆแล้วพูดกับอากาศ ขอให้พวกหนูได้พักจริงๆเถอะนะ แสงแดดยามเช้าทาบผ่านพื้นซีเมนต์ หยดน้ำสุดท้ายไหลจากขอบป้าย เงาเล็กๆสองเงายืนอยู่เคียงกันตรงม้านั่ง ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมสายลม และป้ายรถเมล์แห่งนั้น กลับสู่ความเงียบ เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย